เราปั้นหุ่นไม่ได้ เพราะเราขาดแรงบันดาลใจดีๆ แล้วจะทำยังไงดีล่ะนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตั้งสติก่อนนะครับ จริงๆ ตั้งสติเลย และขอให้เราได้รู้ว่าแรงบันดาลใจจริงๆ มันมีอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือช่อง TikTok ของผมนั่นเองนะครับ <laughs> ถือว่าขายของนิดๆนะครับ ก็คืออยากจะบอกครับว่าให้เราไปติดตามคนที่เขาให้ความรู้ ให้เทคนิค หรือเป็นไอดอลในการปั้นหุ่นของเราอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้นะครับ ผมเองก็พร้อมส่งมอบกำลังใจดีๆให้กับทุกคนที่ช่อง TikTok ของผมเสมออยู่แล้วว่าการปั้นหุ่นนั้นเป็นอะไรที่ง่าย ทุกคนสามารถทำได้ มีคนทำได้เราก็ทำได้ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละครับคือขุมพลังที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราสามารถหาได้รอบตัวเรา คุณฟีดในโลกโซเชียลนะโอ้โห มีคนที่เขาเอามาทำแบบนี้เยอะมากครับ ก็ขอให้คุณติดตามคนเหล่านี้เอาไว้ และที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่อยากมอบให้เป็นพิเศษในคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือแรงบันดาลใจจริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องหาจากภายนอก ถ้าเราสามารถสร้างจากภายในได้นะครับ นั่นก็คือการที่เราอ่าผมขอใช้หลักจิตวิทยานะครับ ก็คือการ self-talk กับตัวเองครับ การพูดกับตัวเองว่างั้นเถอะนะครับว่าเฮ้ยการปั้นหุ่นเนี่ยมันง่ายมากเลยนะสำหรับเราเราสามารถทำได้เฮ้ยเราสามารถเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยได้ เราสร้างนิสัยใหม่และพฤติกรรมใหม่ให้กับตัวเองได้ มีคนที่เขาต้นทุนหนักกว่าเราอีกอ่ะแล้วเขายังสามารถปั้นหุ่นได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำได้นะ เรามีความรู้สึกว่าเราจะมีภาพในหัวเลยว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่หล่อเท่ระเบิดเถิดเทิงอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะเอามาเติมเป็นเชื้อไฟเป็นพลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ ให้เรามุ่งสู่เป้าหมายในการปั้นหุ่นได้แบบง่ายๆสบายๆเลย ขอให้เรานะครับ เก็บขุมพลังตรงนี้เอาไว้ และ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทั้งคุมอาหารทั้งการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าเราทำสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ และเอากายมาเป็นการบันดาลแรงออกมาให้ทำสามสิ่งนี้ได้ ผมบอกเลยครับผลลัพธ์ในการปั้นหุ่นไม่หายไปไหนแน่นอนจะมาเร็วกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นขอให้ฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ